ลุกขึ้น
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
เออมันจั่งสิเห็น หม้องมันสิออก
นำมาอีก
ลงข้างข้างเออลงข้าง
เออให้มันเห็นช่องนั้นนะลงไป
อู้ใหม่เลยวะ
ผ่าตัดปั๊ม
แท้จุบของ
รถโม่มันมีหน้ามีหลังอยู่ดอก
อือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบาจอนว่างตูดหลังดูจอนตอนตอนว่างตูดหลังดู เออ
ดันไว้เช็คดันไว้สปริงมันสีแดงออก
เดี๋ยวรถ
ว่าจะเบิ่งว่าสปริงตัวใดมันอยู่ส่วนใด
บ่มีหยังบ่มีสปริง
เดี๋ยว
เอาไหมเออ
ไปเรื่อยๆเอาดึงออกไป เออไงนั่นแหละไงไว้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
จอนมันคือจับแจงไว้เดี๋ยวจอน
อืม
ตัวนี้มันเป็นตัวเวียงเดี๋ยวนี้
มีล็อกอยู่อยู่สิล็อกโอ้ทอดเอาทอดเอานี่หมุนเรื่อยๆเลยวะ
อืม
อืม ตัวนี้มันเป็นตัวเวียง
สุกเส้นอยู่จ้ะมีล็อกอยู่
มันมีหูล็อกมันอยู่นี่
เป็นตัวเวียงเลยนี่ตัวเวียนบังคับอยู่แต่ว่าอย่ามันหลง
อืมมีหู
หาเวียงน้ำมัน
มึงแล่นเลยบอลนี่
ก็บ่มีหยังเดะละบาดนี่นอกจาก ตัวนี้มันใช้กำลังแรงส่งมาจากเพลาปั่นแม่นบ่บาดนี้มันสิปั่นน้ำมันเข้าตามรูนี่เด้เนี่ยแรงเหวี่ยงอัดคล้ายกับปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำนะ
มันคือบ่มีลูกปืนอีกวะ
มันมีหยังเลยเหรอก็บ่เด้งไปใส่นะ
ที่มันอยู่ที่ต่ำ
โอ้ยแม่นหยังน้อนี่บาดนี่
เห็นบ่
นี่เด้นี่ กระเดื่องตัวนี้แหมมันเหล็กแตกคือมันหยังวะ
เกี่ยวของดู
เห็นบ่
เออ
เห็นไหม
โอ้เสีย
สีเล็ก
เสียขันมาอยู่ในนี่
แจ้งแล้ว
นี่แหม
มันเป็นเศษเหล็ก
เห็นบ่ถ่ายให้เห็นนี่ดูนี่เห็นเห็นเศษเหล็กที่อ้ายเคลียร์ดินๆนี่บ่
เห็นอยู่ครับ
นี่
ครับผม
เนี่ย
เห็นอยู่ครับ
มันมาจากไส
มาจากทางในหมดละ
เอาปิดไว้ก่อน
มันละ